บอปัญญาชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับบัดนี้อันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้าพากัรสมาทานศีลสมาทานรปกรรมฐานแล้วสำหรับคำแนะนำในวันนี้ ก็จะขอพูดเป็นสองจุดดีกันคือเป็นกรรมฐานเริ่มต้นและจุดสุดท้ายคือว่าทั้งนี้ท่านพุทธบริษัทที่มาปฏิบัติย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันเริ่มต้นของการเจริญสมาธิก็หาทางความปรับพุ่งการพุ่งสร้างของจิตเป็นอันดับแรก เม่ตามคำแนะนำขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำไว้หลายในด้วยกันเพื่อในบางขณะอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้ใช้อนาปานุสติกรรมฐานเมื่อการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกวห,ห้รใายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าร้ยายใ,ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่นี่เป็นวิธีนหนึ่งในการควบคุมอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจตั้งใจไว้ในเฉพาะจุดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะอย่างนี้ถานเรียกว่าสมาธิ นี่คำว่าสมาธิไม่ใช่แปลว่านั่งหลับเพราะนั่งแล้วไม่รู้สึกไม่รู้เสืออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สมาธิสมาธิคือเป็นอารมณ์ที่ทรงอยู่ในเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนี่เป็นวิธีหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธินักขอจงเข้าใจไว้ดีว่าในช่วงขณะที่เรานั่งกันอยู่ครึ่งชั่วโมง เวลาที่ปฏิบัติการที่จะทรงอารมณ์ให้อยู่ตลอดการตลอดสมัยครบเรือ่อชั่วโมงนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่เป็นไปได้ก็เป็นเรื่องของท่านผู้ทรงฌานหรือว่าพระอริยเจ้าเประงสูงโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็คือพระอรหันต์ฉะนั้นอารมณ์บรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่จะทรงสมาธิมันก็หน,นีไปบ้างไปเรื่องธรรมดา ถ้ามันสอดสายไปสู่อรม์อื่นแล้วรู้สึกตัวดึงเข้ามาอย่างนี้ก็ใช้ได้นี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งที่ฝึกสมาธิจิตนี่แบบหนึ่งที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วก็มีผลความจริงแบบนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวราชการที่9มีทรงมีความเข้าใจดีมากเมื่อวันที่ดิบสองได้ไปหาท่านก็คุยกันเรื่องกรรมฐา,าน นม่นก็บอกลูกสาวของท่านคือเจ้าฟ้าหรือสิงหสีรินทรนเพราะว่าท่านผู้นี้บอกว่าอารมณ์มันฟุ้งซ่านคุมใจไม่อยู่แั่ก็บอกว่าเราก็นั่งอยู่ในห้องของเราหลับตาไม่คุมใจไม่อยู่แล้วก็ลืมตามองดูพระพุทธรูปมองดูนนบางมองดูนี่บางมองดูดอกไม้ดอกไร้เครื่องประดับที่บูชาพระพุทธรูปบาง มองดูวัตถุธาตุาอย่างอื่นบ้างก็ตามใจให้จิตมันอยู่เฉพาะในเหตุนั้นในจุดนั้นอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์สมาธินี่สนแสดงว่าพระองค์มีความเข้าใจดีแล้วก็ทําได้ดีมากแต่ถ้าเราพูดอีกตอนหนึ่งว่าหรือว่าเช่นนั้นเรานั่งดูที่พรมดูพรมดูลวดลายของพรมให้จิตมันอยู่ที่พรมอย่างนี้ก็เป็นการรักษาสมาธิอันนี้เป็นของจริง เพราะว่านักปฏิบัติที่เขาปฏิบัติมันมได้จริงๆที่เคยร่วมกันมาก็ใช้วัตถุธาตุทุกอย่างที่มีอยู่ข้างๆอย่างนั่งอยู่ในป่าแล้วก็ดูต้นไม้ลืมตาไม่ช่หลับตาลืมตาดูว่าต้นไม้นี่มันต้นเล็กแล้วต้นไม้มันต้นใหญ่ต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นอะไรใบ,ไใบมันเขียวใบมันเขียวเฉียอุมแล้วว่ามันรวงโรอย ดูไปดูพิจรารณาไปอาการที่จิตจับอยู่ที่ต้นไม้หรือว่าถุธาท่าต่างๆมันอยู่เฉพาะจุดนั้นจิตไม่ยุ่งไปกรสโจนอื่น,นยันนี้จัดไปอารมณ์เป็นสมาธิแล้วถ้าเราพิจรารณาดูต้นไม้ว่าต้นไม้นี่เดิมทีเดียวมันก็ไม่มีตน้นมันก็อาศัยเม็ดอาศัยเม็ดเกิดขึ้นรากเกิดขึ้นํา,นานต้นขึ้นทีละน้อยๆ แรกขึ้นมไม้ก็จยหาใบาไม่ได้ต่อไม้มาก็ใบมนๆแล้วต่อมันก็คลี่ไปได้ใบสองใบเวลานานเท่าไรก็แตกเป็นสาขาขึ้นโตขึ้นมีสาขากว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ต่อไปเมื่อมันโตถึงเต็มที่แล้วอายุของมันหมดก็ค่อยล่วงโรยมาทีละน้อยละน้อยลงที่สุดก็ตาย ถ้าอย่างนี้ก็จัดว่าเป็นสมถะภาวนาเป็นอารมณ์สมาธิเหมือนกันคือพิจารณาตามความเป็นจริงของสภาวะของต้นไม้แต่ถ้าเราจะคิดลงไปในหนึ่งการดูอย่างนั้นถ้าคิดว่าต้นไม้นี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็เปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยงโตขึ้นทีละน้อยๆไปการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ใบไม้ที่เขียวชื่ออุ่ม ชุ่มไปได้อาหารที่เป็นน้ําแต่ไม่ใช่มันก็เกิดความหิวแห้งมาทีลระนอยละนอยใบเก่ามันหล่นหมดไปใบใหม่ขึ้นมาแทนอันนี้มาเปรียบเทียบกับร่างกายของเราไอ้ร่างกายของเรานี้มันจะทรงอยู่ได้เพราะว่าสายสันตติคือการสืบต่อเชื้อเดิมมันหมดไปเราคือกินอาหารเข้าไปเตไมมันก็เกิดเชื้อใหม่ ที่มันทรงอยู่อย่างนี้ได้ก็เพราะอาศัยอาหารที่เข้าไปปรนเเลยถ้าขาดอาหารเมอัยมันก็ตายเมื่อนั้นข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดก็มีอ,อุปมาเหมือนต้นไม้ที่เราเห็นต้นไม้ที่เราเห็น,ม,หนมีความสวยสดสวยงามต่อไปเมื่อกําลังของต้นไม้ประสายต้นไม้มันเสื่อมโทรมลงรากไม่สามารถจะเดิมอาหารมาเลี้ยงตัวต้นไม้ให้ได้เต็มที่มีความบกพร่องมีความสุดโทรม ในที่สุดต้นไม้อาหารเลี้ยงไม่พอมันก็ตายข้อนี้ชั้นใดร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นกันที่องค์สมเด็จพระพุทธวันกล่าวว่าสเพสตาอาหารติกาสัตว์ทั้งหลายทรงอยู่ได้เพราะอาหารยิ่งที่ร่างกายของเราทรงอยู่ความจริงของเก่ามันหมดไปที่ยังไม่ตายของของ,ของ,ของใหม่เข้ามาแทนที่ ถ้าววัยวะภายในส่วนใดส่วนหนึ่งมันไม่มีความสามคัคคีกันและหมดกําลังที่จะทําการย่อยทําการจ่ายหายไปเลีย้ยงร่างกายเมื่อนั้นร่างกายก็เริ่มสุดโทมแในที่สุดก็ตายถ้าคิดอย่างนี้เป็นมิปัสนายาณเป็นอนุ่าถ้าเราจะใช้จิตดูของในห้องของเรา อะไรก็ได้ลืมตาไม่ต้องหลับตาหลับตานี่อารมณ์มาพุ่งสั้นมากกว่าลืมตาลืมตาจิตมันจับเฉพาะภาพอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นพระพุทธรูปถ้าดูดูพระพุทธรูปคิดว่าพระพุทธรูปนี่เป็นรูปเรปียบของพระเจ้าอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วถ้าเราคิดกันไปว่าพระพุทธรูปจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยพระธรรมคำสอ,สอนที่องค์สมเด็จพระจินวรสอน เป็นเหตุให้บรรดาพระสาวกทั้งหลายเห็นความสําคัญว่าควรจะปั้นรูปองค์สมเด็จพระสงฆ์แทนแทนพระองค์ไว้เพื่อเป็นที่ระลึกในความดีที่องค์สมเด็จพระจินท์ศีสอนเรามาอย่างนี้เป็นธรรม,มานุปติกรรมฐานแล้วก็ถ้าเราคิดดูว่าบรรดาพระธรรมคาสอนทั้งหลายที่องค์สมเด็จพระชิตตมานจะส่งสนำแสดงได้ได ที่ปรากฏอยู่ก็เพราะอายสาวกองค์สมเด็จพระบรูมครูนำมาสอนอย่างนี้เป็นสังขารุสติกรมฐานอย่างนี้ก็เป็นสมาธิจิตการสมาธิจิตเราทำได้หลายวิธีไม่ใช่ว่าจะมานั่งจ้องเฉพาะนาปานุสติกรมฐานอย่างเดียวให้จิตมันน้อมอยู่ในขุศสส่วนใดส่วนหนึ่ง นี่เราจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนําในการสาร้างสมาธิไปหลายแบบทั้ง40แบบด้วยกันในกรรมฐาน40ในด้านสมถาภาวนานี่เป็นเรื่องของสมาธิทั้งหมดบางจุดองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ทรงอารมณ์จิตยอยู่โดเฉพาะเช่นานาปานุสติกรรมฐานหนึ่งแล้วก็กระอีกสิบอีกสิอย่างอันนี้เป็นการทรงจิตไว้เฉพาะอารมณ์ ไม่มีอารมณ์คิดต่มีตารมณ์จำมีตารมณ์นึกพิจดจำเข้าไว้แต่นอกจากนั้นอีก29่กององค์สมเด็จพระสมาสมุท้าให้ใช้ปัญญาเป็นครื่องพิจารณาเช่นอสุภกรรมฐานสิบเป็นต้นอนุสติ9ก้ามีหารสี่หารีปริโกสัญญาใจทุธาตุฐานสี่หรือว่ารูปสี่ อารมณ์นี่ความจริงแปรมสมาธิที่ททิ่ชานแต่ทว่าต้องแช่เราคิดก็ค,คิดอยู่ในขอบเขตที่เราต้องการที่ตามที่องสมเด็จพระคิตตมานสอ,สอนอย่างนี้ก็เป็นสมาธิเป็นอันว่าการฝึกสมาธินี่ให้รู้ได้รู้จักจักเรอรู้จักวิธีก็เป็นของไม่ยาก <c oughs> ไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวไม่ใช่ใช้หลับตาอย่างเดียวลืมตาควรใช้คล้องเห็นเสาจิตอยู่ที่เสาเห็นฝ้าจิตอยู่ที่ฟ้าเห็นพระพุทธรูปจิตอยู่ที่พระ,พ,ระพุทธรูปเห็นเครื่องไม้ดอกบูชาเราจิตจับอยู่ที่นั่นอย่างนี้จัดว่าเป็นเอกาตารมในส่วนนั้นเป็นสมาธิ แต่เด้ว,ว่าจิตเราให้น้อมไปยินเป็นก็ตั้งอยู่ในส่วนกุศลอย่างเดียวใช้ได้นี่ว่ากระถถ่งตอนต้นแต่ตอนต้นนี่ความจริงโคกตอนปลายก็ต้องใช้ไม่กันถ้านึกว่าต้นแล้วเราผ่านไปไม่ต้องใช้ก็แสดงว่าเราพลาดมากอารมณ์ไม่เข้าถึงความดีนี่เราาพูดกรรมฐานตอนปลายเราบวชกันมาเพื่ออะไร เราเจริญกรรมฐานเพื่ออะไรถ้รามาสร้างความดีนี่เพื่ออะไรเพื่ออดชบ,บ้านอย่างนั้นเลหรือว่าเอาไว้เป็นการสแสดงตนของคนอื่นว่าฉันเจริญสมถกรรมฐานวิมุสนากรรมฐาน,น,าารรฐานถ้าเป็นอย่างนี้ก็สแสดงว่าเป็นการเจริญกรรมฐานเพื่อรงอเวจีมหานรกเพราะทำเ่อรบคกิเลส หรือทําไว้เพื่อคมครูคนอื่นเห็นคนอื่นทําอะไรแปกเป็ี่ยนแคนิดหนึ่งเพื่อไปตามเจตียาของเขาเราก็นั่งเพ่งนั่งจ้องว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนีคนที่มีอารมณ์จิตคิดอย่างนี้รู้ตัวไว้เลยว่าเรานั่นแหละเป็นคนที่ไม่ดีมากกว่าคนนั้นเพราะนั่นมันเรื่องของเขาเขาดีและไม่ดีมันเรื่องของเขาแต่เราจิตจะไปยุ่ง นแสดงว่าจิตของเราเป็นท่ายของกิเลสตัณหาปาทานและกุศลกรรมมีอารมณ์กระสับกระส่ายมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเต็มในความอิจฉาดิจยามีอารมณ์หยาบเป็นการเพร่งเล็งโทษของบอคองุคคลอื่นเราเสียเขาอาจจะเสียแต่ว่าเสียน้อยกว่าเราแต่เราเสียมากขาดทุนเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา นี่ก็ต้องจังสนนังรวมจิตเขาไว้จิตที่ควรจะใช้นั่นก็คือมามวิจารณาตามความจริงของร่างกายว่าร่างกายเนี่ยมันเขาสร้างึ้นมาด้วยอะไรแล้วใครเป็นคนสร้างร่างกายของเราจริงๆมันสร้างโดยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเมื่อธาตุสี่ไปชมกันโดยเฉพาะมันก็มีสภาพเหมือนตุ๊กตา ไม่รู้เรื่องมารู้ราวตัวตัวอย่างคนที่ตายแล้วธาตุสี่บางวางอย่างมาทรงอยู่เช่นธาตุดินกับธาตุไอ้ธาตุดินกับธาตุน้ําธาตุลมหายไปธาตุไฟหมดไปอย่างนี้เราจะทำอะไรกับร่างกายประเภทนั้นมันก็ยอมทุกอย่างมันไม่ดิ้นไม่รนไม่บนไม่เจ็บเพราะว่าขาดบุคคลผู้มีความรู้สึกคือวิญญาณและธาตุ นี่เมื่อร่างกายปรากอคนแล้วธาตุสีช่ชสมกันพร้อมแล้วก็มีอีกสองธาตุเข้ามาผสมคือวิญญาณธาตุเนี่ยธาตุรู้รู้รับการสัมผัสว่าหน,นาว่าร้อนว่าเย็นว่าหิวว่หายปวดเมื่อยมาสบายนี่เป็นวิญญาณแลธาตุสำหรับอีธาตุหนึ่งนั่นคืออากาศเสถ่ายเข้าไปเสียงสถิตเต็มอยู่ในช่องว่างของร่างกาย แล้วก็ธาตุทั้งหกนี้มันทรงสภาพอยู่ในนานหรือไม่ในนานมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนรวมตัวกันดีแล้วก็เริ่มเสื่อมคลายตัวจากเด็กรูใหญ่นี่ไม่ใช่ใจะเลยขึ้นมาเสื่อมเข้าไปหาตัวพังนี่นมาถึงความเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวน้ากายสมบูรณ์เต็มที่เปล่งปลัง่งเปไ็นเนื้อเนืงอหนังเลือเดดฝาดแต่ต่อไปไม่ช้าอสงสมเด็จพระนรมลกก็น่าจงกล่าวว่าม,มันก็เดินลง ส้มมาทีละน้อยละน้อยแ,อยแสดงถึงความไม่เที่ยงของร่างกายเพราะธาตุสี่มันไม่เที่ยงทําไมมันจึงไม่เที่ยงใครสร้างให้มันไม่เที่ยงสิ่งที่ทําให้มันไม่เที่ยงก็คือเป็นกฎธรรมดาไม่ใช่ใครสร้าง <c oughs> ธรรมดาเขามันเป็นอย่างนั้นไอ้ที่เราไปนั่งหลงว่ามันจะอยู่กับเราหรือเราจะอยู่กับมันตลอดกาลตลอดสมัยนั่นเป็นความโง่ของเรา ที่นั่น,นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงแนะนำบรรดาเทพทธิดบริสัทธ์ว่าเราประพฤติธปฏิบัตินี้เราทำเพื่อความดับไม่มีเชื่อถ้าดับตัวนี้ได้เมื่อไรเราก็หมดทุกข์เราทำเพื่อถึงความที่สุดถึงความทุกข์คือไม่ทุกข์ต่อไปนั่นก็ได้แก่เอาจิตใจเข้าไปไม่ผูกพันในขันห้าคือร่างกาย เรามีมอารมณ์วารมยอมรับนับถือกับคธนธรรมดาใช้ปัญญาน,นิดเดียวถ้าเราไม่งงหรือว่าเราไม่ดือ้อเพราะว่าพระพุทธเจ้าเทศน์สอนเรามาแล้วเราฟังกันจนเบื่อฟังกันจนชินฟังจนกระทั่งเห็นคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีความสำคัญทั้งนี้เพราะอะไรเพราะาบางท่านมีอารมณ์แบบนั้น ที่ว่าบางท่านก็เพราะาบางท่านเนี่ยยังมีอารมณ์หนาเป็นกิเลสย,ยังสนใจกับจริยาเขาคนอื่นยังมีอารมณ์รรประกอบได้วยความอิจฉารียาเพ่งโทษบคนอื่นอันนี้อารมณ์ชั่วมากแต่บางท่านก็ยังมีอารมณ์หลงหลงคิดว่าร่างกายนี้มันจะทรงอยู่มันจะไม่แก่มันจะไม่ตาย มีความหวังตะเกียรติกายไปขานาว่ขาขนาดเราจะทำอย่างนั้นหวังความจเจริญอย่างนี้เราจะรวยอย่างโน้นนี่เป็นอารมณ์หลงของคนเมื่อคนมีอารมณ์หลงแบบนี้มันก็มีมทุกข์งค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เป็นให้จิตมีความสุขที่เราก็ยอมรับนับถือกฎธรรมดาของขันห้า ว่าขั้นห้านี่มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความเสื่อมไปทางกลางมีการสลายตัวเป็นอันดีสุดเราจะมาเมามันยึดว่ามันเป็นเราเป็นห้องเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไรเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับทัศนีกโกรรมดาไม่หวั่นไหวต่ออาการใดๆที่มันเกิดขึ้นโดยอำนาจของกรรมเพื่อความชั่วเก่าที่เราทำไว้มันตามมาสนองเมื่อาการนี้เกิดขึ้นเราก็ยอมรับทัศนีว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาคนที่ต้องมาตามจนต,ตามทวงหนี้แล้วก็ใช้หนี้มันไปอยู่ๆมีใครเขาดา่าเราไม่ทําให้เขาดา่าแต่ว่าเขาอยากจะดา่าก็ถือว่านั่นไปเอาควสนับสร,รุเดิมเราเคยเาด่าเขามาก่อนก็ปล่อยให้เขาดา่ามันจะเดินเลือกกันหมดหนี้หมดสินอยู่ๆใครเขามาแกล้งแกล้งให้เกิดความข,ขาบวนกระวายก็คิดว่า,า,วาอาการอย่างนี้เราเคยเคยกระทำเขามาก่อน เมื่อเกิดอารมณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วก็ปล่อยเขาเป็นการชดใช้นี่เดิมไอ้ีนเดิมมันจะมีหรือไม่มีก็าตามเพื่อการเป็นการรักษากําลังใจของเราให้เบาไม่ยึดในขันห้าผูปาทานที่ว่านาทีโลกเกนินที่โตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกก็ชาวบ,บ้านก็ถูกนินทานกันทั้งโลกเราถูกบ้างทําไมจึงจะต้องเดือดร้อน ตอนนี้ในโลกเราคิดว่ามันเป็นความสุขแต่ความจริงาใช้ปัญญาดเติยวพิจาจรณาใช่ว่าโลกเต็ไมไปด้วยความทุกข์ร่างกายนี้เป็นที่ดึงทุกข์เข้ามารวมตัวกันทุกข์จากความเสื่อมไปทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความป่วยไข้ไม่สบายทุกข์จากการพลัดพรากจากาอข,าของรักของใจของชอบใจทุกข์จากความตายที่จะเข้ามาถึงที่เรานึกว่าเราไม่ต้องการมาให้ตายเพราะไม่ต้องการให้มันตายมันก็ต้องมีทุกข์ ถ้าใจของเราทำใจเหมือนพระอาหารหันต์พระอาหารหันต์นั้นยอมรับตาถือกดของธรรมดายอย่างเดียวคือนั่นก็ได้แก่คิดว่าร่างกายไม่เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นมันก็เสื่อมรู้มันจะเสื่อมมาถึงเวลาเสื่อมจริงๆแล้วก็สบายใจไม่หนักใจเพราะทราบมาแล้วรู้ว่าไอ้ร่างกายนี่มันจะต้องป่วยไข้มาสบาย ถ้าการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นจิตมันก็เป็นสุขรู้อยู่แล้วว่ามันจะป่วยที่เวลาที่มันจะตายจริงๆก็รู้อยู่แล้วมันจะต้องตายเมื่อความตายเข้ามาถึงเราก็ไม่ไม่ลำบากใจแล้วคนที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราคนดีรู้ว่าร่างกายมันจะต้องตายคนดีพวกคนประพภกนี้เขาไม่ประมาทในความดี ตั้งหน้าตั้งตาสร้างความดีให้ปรากฏต,ตามคคำแนะนำาขอโอ์สมเด็จพระสุคต์คิดว่าถ้าตายคราวนี้แล้วเรื่องร่างกายที่เป็นทุกข์อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราเราไม่มีความต้องการในมนุษย์โลกเราไม่ต้องการเทวโลกเราไม่ต้องการพรมโลกก็เป็นแดนที่ไม่เต็มความสุข สุขประเดี๋ยวหนึ่งมันก็ทุกข์เราต้องการพระนิพพานเป็นเอคือเออสแดนเองกันเอกันตาบรม,มสุขนี่อารมณ์ที่เราเข้าถึงนิพพานเป็นอารมณ์เพศไหนมันเป็นอารมณ์ยินอารมณ์ที่คิดว่าทุสร้ายบุคคลอื่นกล้งแกลบุคคลอื่นไม่มีแม้แต่นิดหนึ่งอารมณ์โทสาที่จะเข้ามากระทบเพราะการถูกดา่าถูกว่ามันก็ไม่มีเห็นคนด่าเราเป็นคนบ้าไปเสียแล้ว เมื่อเขาบ้าเราก็ไม่ถีบม่ไม่ถีบคนบ้าไม่ว่าคนเมามม่เจ้าบ้าอย่าง้ก็ปล่อยมันไปอยากจะด่าก็เชิญดา่าอยากจะว่าก็เชิญว่ามันเดี๋ยวกนเหนื่อยมันก็เลิกไปเรามีเวี้าจิตคิดว่านี่เราใช้นี่เขาเราเคยด,าด่าเขามาก่อนนี่ถ้าร่างกายมันถูกาการการสุดโมนิตรอนมันจะตาย กามีทำความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นสภาพทรงความทุกข์เราทุกข์มาแล้วตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้หาความสุขไม่ได้ถ้าร่างกายตรงนี้พังไปซสียเมื่อไรเราก็ปล่อยใจปอยใจเพราะอะไรเพราะเราจะได้หมดทุกข์เราไม่ต้องแบกร่างกายไปรับทุกต่อไปตายแล้วถ้าเราไปนิพัน ความรักในระหว่างเพศมันก็ไม่มีความทะเยยทะยานในทรัพย์สินนั้นก็ไม่มีความโกรธความพยาบาทมันก็ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านมันก็ไม่มีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าก็ไม่มีจิตยึดม,มั่มนถือม,มัมมนม่นในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเอกาตาลงเพื่ออารมณ์ทรงตัวไว้ ตอนนี้อารมณ์ที่เข้าถึงนิพพานแต่เรายังไม่ตายเขาเรียกว่าสังสารสังเสริญสังสารนิพพานคือดับกิเลสจะมียังมีเบญจขันธ์เหลือเซส,สกันนิพพานตอนนี้เวลาที่ดับกิเลสยังมีบัญญัติขันธ์เหลือถ้าจะถามพระาราททหันว่าท่านทุกข์ไหมบอกถ้าไม่ทุกข์พระาราหันร้อนมันเราหิวมันเราอยากกินมันเราปวดอรจาระปัสสาวะมันเราพระาราหันป่วยไข้มาสบายเหมือนเรา พระหันแก่เป็นมนรราพระลาพระหลันมีความกังวลกระวายทั้งร่างกายเหมือนกันแต่ว่าจิตเขาท่านปล่อยร่างกายเสียแล้วนี่ก็รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นถ้ารู้แล้วมันเป็นตามนั้นมันก็เกิดความสุขใจแทนทีม่มีความทุกข์นี่ถ้าว่าท่านหหลายมีารมณ์ได้อย่างนี้คิดว่ายางนีเสมอเสมอจงถ้า,ารมจิตเคยชินสภาวะที่เป็นสุขกดีสภาวะที่เป็นทุกข์กดีในโลก เป็นสมบัติของโลกเรื่องตะเพาแลืวาจาที่กล่าวชมเชยก็ดีเร้่จ้าที่กล่าวนินทาก็ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับจิตจิตมีความสุขทีนี่ว่าเรื่องวันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาอารมณ์ธรรมบดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาทรงได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระดำันินอะบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัิยาสายจ่งกว่าจะดิ้นสัญญาณบอกหมดเวลา